แฟนของเราเลิกราจากความรักเก่าเพื่อมาหาคุณ คุณต้องรู้ basic ก่อนพื้นฐานนะครับว่าคนเราจะเลิกกันเพราะอะไร เหตุผลของการเลิกกันมีอยู่สามหลักนะครับสามสาเหตุหลักนะ หนึ่ง คือเขาอยากอยู่คนเดียวอ่าเมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากอยู่คนเดียวนั่นหมายความว่าเขารู้สึกว่าชีวิตเขาน่าจะอยู่คนเดียวอาจจะเหมาะกว่า ข้อสองคือเพราะแฟนของเขาไม่ดีอย่างใจเขาจึงจะเลิก อย่างที่สามครับผมปึ้งนะฮะ เพราะ ตัวเขาเอง อยากมีแฟนใหม่ ที่ถูกใจกว่า ผมก็เลยสรุปให้ฟังง่ายๆว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ถ้ามีใครสักคนหนึ่ง มาบอกคุณว่าเขาเจอคนที่ดีหรือว่าที่เขาถูกใจ กว่าที่เราคบกับเขา และเขาอยากจะไป ขอให้คุณขอบคุณเขาเถอะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แอบคบ วันนี้คนคนนี้ยอมทำสิ่งที่คล้ายว่าผิดซึ่งจริงๆมองไม่ผิด เขา หากเขาไม่ยอม ทำความผิดในวันนี้นะไม่ยอมพูดกับเราในวันนี้เขาก็จะกลายเป็นคนผิดในอนาคตอยู่ดี ซึ่งถ้าเขายังรักแฟนอยู่หรือทิ้งไม่ลง และเขาแอบคบเรา อย่างที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันเนี่ย สุดท้ายก็รักสามเศร้า ไอคนที่มาที่หลังก็ต้องเจ็บปวดสุดท้ายนะครับเหตุการณ์นี้ ยังไงดีที่สุด ดีที่สุดและเคลียร์ที่สุดนะฮะ crystal clear ผมถือว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ที่ไปเลิกกับแฟนมาแล้วมาคบคุณ เป็นคนที่โอเคมาก ให้เกียรติคุณด้วยนะครับ และหากคุณกลัวว่า เหตุการณ์มันจะซ้ำเหมือนเดิมผมจะบอกว่ามันไม่ได้แปลว่าซ้ำเดิม จากการกระทำของของเขาฝ่ายเดียวแต่มันจะซ้ำเดิมหรือไม่ขึ้นอยู่กับ การจะรักษาความสัมพันธ์ของคุณและเขาทั้งคู่เพราะหนังมันคนละม้วนกันแล้วนะครับหนังมันคนละม้วนกันแล้วคนแสดงคนละคน เหตุการณ์เปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน นะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเท่านั้น สรุปได้สามข้อนะฮะ ฟันธงว่าเรื่องนี้ดีการที่เขาชัดเจนก็คือการเริ่มต้นที่ดีเขาเคลียร์ตัวเองแล้ว เขาไปบอกเลิกเขาตัดสินใจทั้งสมองและหัวใจชัดเจนมากเลยทีเดียวเขาทำให้คุณเชื่อด้วยทั้งสามข้อรวมกันคือเขาจริงจังกับคุณที่ผมบอกว่าจริงจังการกระทำคำพูดและความรู้สึกของคุณครับเขาทำให้คุณรู้สึกว่าจริงจังอันนี้เรื่องที่ดีนะครับอย่างที่สองครับเรื่องราวไม่จำเป็นต้องซ้ำแบบเดิมเสมอไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ action ของคุณและเขา action กันยังไงนะครับไม่จำเป็นที่ต้องเหมือนกันข้อสาม เราจะรักษาความสัมพันธ์นี้ ให้ไปรอดอย่างไร นี่คือสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสนะครับ อย่าไปกังวลว่าเขามีอดีตอย่างไร อดีตเป็นส่วนหนึ่งให้คุณระวังตัว แต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องกลัว จนไม่กล้าที่จะเดินไปไหน ถ้าคุณเคยเจ็บช้ำจากความรักครั้งเก่า มันทำให้คุณเจ็บมากและคุณทรมาน และคุณไม่คิดจะมีความรักอีก อันนี้คุณก็บล็อกตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณเอาความเจ็บนั้นมาเป็นประสบการณ์ มาเป็นบทเรียน อันนี้ผมว่าสวย เพราะว่าหลายคนบอกกลัวความรัก แต่คุณเชื่อไหม หลายคนที่เคยเจ็บมาก่อนนะครับ เคยเสียใจมาก่อนจากความรักที่ทำร้ายเขา เขาบอกตัวเองว่าเขาไม่ต้องการจะมีความรักอีก เขาไม่กล้าที่จะมีความรักอีกแล้ว แต่ในใจลึก เขาทั้งหลาย ล้วนอยากได้ความรัก และคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆ ถ้าเกิด คุณเดินไปสามก้าวอยากได้ความรัก แต่คุณกลัวสักพักคุณเดินถอยหลังมาสี่ก้าว และคุณเดินหน้าไปสองก้าวสักพักคุณเดินถอยหลังมาสามก้าว มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆครับ รักของคุณ ก็จะมีแต่ปัญหา การกระทำของคุณเท่านั้นแหละ ที่จะต้องกังวลว่ามันจะทำให้เขา เลิกกับเราไปหาคนอื่นหรือไม่ ไม่ได้แปลว่า ไม่ได้แปลว่าเขาฝ่ายเดียว เพราะความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนสองคน พบใหม่คราวหน้ากับ Live to Love ลาไปก่อน สวัสดีครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง